สวัสดีค่ะ ฟ้า Zhane ค่ะ ฟ้าอยู่กับ Lexus NX 300h คันนี้ค่ะ คันนี้นะคะลูกค้าซื้อมาเป็นรถมือสองนะ แต่ว่ารถเขาเนี่ยสภาพยังดีเยี่ยมสภาพสีเต็มที่มากเลยค่ะ ยังเป็นสีเดิมออกจากโรงงาน ก็มีร่องรอยการใช้งานบ้างตามกาลเวลานะคะ แต่ว่ายัง maintenance ดูแลได้แบบเต็มร้อยเลย คันนี้นะคะมีการขัดปรับผิวส้มด้วยนะ แล้วก็เคลือบเซรามิกกราฟีน high gloss นะคะของ Armor คันนี้ติดฟิล์มโปรแกรมของ Amaz ค่ะ Blue Series ซึ่งเป็นเกรด TPU 170 ไมครอนแล้วนะคะ มาชมงานกันค่ะว่าเราติดตั้งส่วนไหนกันไปบ้าง ในส่วนด้านหน้านะคะ เราก็ติดฟิล์มกันรอยกันทุกชิ้นที่เป็นสีรถนะคะ และคงคอนเซปต์เดิมค่ะ ก็คือพับได้พับชิดได้ชิดนะคะ ในขอบพวกนี้เราก็ทำการชิดถึงที่สุดนะคะ ไม่ได้ถอดชิ้นงานนะ แต่ว่าในส่วนที่พับได้พวกฝากระโปรงเนี่ยเราก็จะพับเข้าเขานะคะ เพื่อให้เขาใช้งานง่ายไปล้างดูแลง่ายนะคะ ที่ติดตั้งเนี่ยเราติดตั้งกันทุกชิ้นนะคะ ไฟหน้าชิ้นนี้เนี่ยเป็นการไดคัตแบบนะคะ ก็คือรถคันนี้เขาตกรุ่นแล้วล่ะ อาจจะไม่มีแบบที่แบบต้องได้เลย แล้วก็ทำการเก็บแบบนะคะ แล้วก็ติดตั้งเขาตามแบบซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ พวกนี้นะคะเราติดตั้งทุกชิ้นค่ะ และคงคอนเซปต์นะคะว่าในส่วนที่มันเป็นโทนสีด้านเราก็จะรักษาให้เขาเป็นอารมณ์ด้านๆไว้นะ แล้วก็ติดฟิล์มด้านเข้าไปนะคะ ในส่วนนี้ชิ้นนี้ผ่านการใช้งานมาแล้วนะ ก็จะมีร่องรอยนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่ติดฟิล์มไปเนี่ยมันก็ทำให้กลมกลืนนะคะ พวกนี้เป็นร่องรอยการใช้งาน ในส่วนด้านข้างนะคะ เบื้องต้นเลยพอดีว่าเขาสะท้อนภาพพอดี ก็จะเห็นว่าอันนี้ค่ะเป็นรถที่ขัดปรับผิวส้ม แล้วก็ติดฟิล์มกันรอยเขาก็จะเงาวาวมากๆเลยค่ะ ภาพเนี่ยก็จะคมชัดขึ้น แต่ว่าไม่ได้ทำให้แลกเกอร์บางลงนะคะ เรายังคงคอนเซปต์ว่ารถใช้งานได้ มาดูส่วนของงานติดตั้งกันค่ะ ในส่วนประตูนะคะ เราก็ทำการชิดขอบถึงที่สุดนะคะ จริงๆแล้วตรงนี้เราทำการถอดโครเมียมนะ เพื่อให้เขาสามารถชิดขอบได้ แล้วก็เบ้ามือเราจะไม่มีรอยต่อนะคะ เนื่องด้วยเราถอดเบ้านะ ตรงนี้เราถอดเบ้าแล้วเราก็ติดตั้งเขาเข้าไป ประตูเราทำการพับเข้าขอบนะคะ เพราะว่าเขาจะได้ใช้งานได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ไปล้างก็จะไม่เด้งอ้าเพเยอ เพราะว่าเราพับขอบเข้านะคะ ทั้งหมด ตรงนี้นะคะเราก็ทำการพับเข้านะคะ เพื่อเวลาที่ไปล้างที่ร้านก็จะใช้งานได้ง่าย เราก็ไม่ต้องกังวล ลูกค้าก็ไม่ต้องกังวลว่าเอ้ยต้องกลับมาล้างที่เดิม เพราะว่ามันจะเหมือนสีรถที่สุดค่ะ และหูกระจกมองข้างจะเป็นส่วนที่เรา freehand คันนี้เองเราก็ freehand นะคะ ก็คือห่อเขาก่อนนะคะ แบบงาน wrap สี แล้วเราทำการติดตั้งเขาเข้าไปนะคะ ชิ้นนี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว มีการล็อกฟิล์มเส้นน้อยๆนะคะ เพื่อให้เขาไม่เด้งอ้าเพเยอค่ะ ส่วนด้านท้ายนะคะ เหมือนกันกับทุกๆคันค่ะ เราทำการถอดโลโก้ก่อนนะคะ แล้วถึงทำการติดฟิล์มกันรอยเข้าไปนะคะ ในส่วนคันนี้เนี่ยเราก็ติดฟิล์มทุกชิ้นนะคะ รวมถึง piano black สปอยเลอร์หลัง พวกนี้ก็ทำการติดฟิล์มกันรอยแล้วเช่นกัน และเป็นแบบไดคัตคอมพิวเตอร์นะคะ ไฟท้ายเนี่ยจะไม่ได้ติดตั้งฟิล์มนะคะ แต่เราทำการเคลือบเซรามิกให้ พวกนี้เราทำการเคลือบให้ทั้งหมดเลยค่ะ เพื่อปกป้องเขา แต่ว่าติดฟิล์มเนี่ยฟ้าไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะคะ ติดได้แต่ไม่แนะนำค่ะ ในส่วนกันชนท้ายนะคะ เราก็ทำการชิดขอบนะคะ เพื่อความ smooth นะคะเนี่ยเราก็ เข้าขอบถึงที่สุด เราก็จะไม่เห็นเลยค่ะว่าติดฟิล์มตรงไหนมีรอยต่อตรงไหนนะคะ smooth รูปก็เนียนนะคะ แล้วก็ทำให้ใช้งานได้ง่าย ส่วนของฝาท้ายบนเราก็ทำการพับเช่นกันค่ะ แต่จะไม่เป็นรอยพับนะคะ เพื่อให้ฝุ่นมันไม่เข้า แล้วก็จะทำให้เขาเนียนที่สุดนะคะ คันนี้นะคะมี piano black สีดำดำเงาเงาพวกนี้ก็ทำการติดตั้งทั้งหมดนะคะ เป็นฟิล์ม die-cut คอมพิวเตอร์นะ ไม่ได้มาลงมีดตรงนี้ พวกนี้ค่ะติดตั้งทั้งหมดเลย และคันนี้นะคะมีซันรูฟ Lexus คันนี้มีซันรูฟแล้วก็ทำการติดตั้งฟิล์ม เฉพาะสำหรับซันรูฟโดยเฉพาะนะคะ เป็น Armor นะคะสำหรับซันรูฟค่ะ ด้านหน้าคันนี้ติดตั้งฟิล์มกันรอยสะเก็ดหินด้วยนะคะ เป็นฟิล์มนิรภัยกระจกบานหน้าโดยเฉพาะค่ะของ Armor Window Film นะคะ ติดเพื่อให้เขาเนี่ย protect สะเก็ดหินได้ และมันกันได้จริง ๆนะคะ คันนี้มีความหนาที่ 5 มิลนะ ฟิล์มชิ้นนี้แล้วก็เป็นเกรด TPU ค่ะ เขาก็จะ healing ตัวเองได้ ทนต่อรอยปัดของน้ำฝนนะคะ มีอายุใช้งานได้ยาวนานค่ะ ถ้าโดยปกติเนี่ยจะได้สูงสุดประมาณ 2 ปีถึง 3 ปีกันไปเลยทีเดียว แต่ถ้าใช้งาน daily use 1 ปี 2 ปีต้องขึ้นอยู่กับการใช้งานเขาอีกครั้งนะคะ เพราะเขาอยู่ภายนอกค่ะ เขาไม่ได้อยู่ภายใต้กระจกนะ เขา protect กระจกเพื่อไม่ให้เกิดรอยสะเก็ดหินค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ก็ทำกันไป full protection กันเลยทีเดียวค่ะ ก็ติดฟิล์มกันรอยทั้งหมดนะคะ ในส่วนของชิ้นงานพลาสติกพวกนี้ค่ะ เราก็มีการเคลือบให้ ภายในเองก็มีการเคลือบพรีเมียมของทางร้านให้นะคะ คอนโซลเบาะหนังก็มีการเคลือบค่ะ พลาสติกต่างๆ เคลือบให้ทั้งหมด ห้องเครื่องก็มีการเคลือบบำรุงให้นะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจโปรแกรมดีๆ แบบนี้นะคะ สอบถามฟ้ากันเข้ามาได้ค่ะ ช่องทาง inbox page ซาเน่ก็ได้นะคะ หรือ Line แอดซาเน่ก็ได้ หรือโทรหาฟ้าเลยก็ได้ค่ะ 0855365646 ฟ้าซาเน่ค่ะสำหรับคลิปนี้ฟ้าก็ลากันไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์กันด้วยนะคะ ฟ้าสวัสดีค่ะ